แต่ว่ามันไม่มีหรอกคำว่าเกินแก้ ยากจนเกินแก้ไม่มี มีแต่คุณไม่แก้
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะ ตรงปุ่มนะ เออช่อง YouTube Nuchchu.R นะคะ แล้วก็แฟนเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ ช่องทางอื่นก็ TikTok Instagram Nuchchu.R ไปติดตามกันเลย ไปกดกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรามารับฟังต่อจาก Ep4 ได้เลยนะคะ
เขามีวินัยอ่ะเขาต้องการจะออกกำลังกายอ่ะวันนี้กูต้องได้อันนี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 ้เขาเขียนใส่กระดาษมาเลยวันที่1เอ้ย วันนี้นะฉันต้องทำ ใช่ไหมคุณจอยทำแบบนี้ใช่ปะ วันนี้ฉันต้องได้คลิปกี่อันวันนี้ฉันต้องออกมาไลฟ์สดกี่โมงวันนี้ฉันจะต้อง แล้วก็ ไม่ได้สน ว่าอะไรสนแค่ว่า schedule ติ๊กออกไปทีละอันอันอันทำทำทำแล้วก็ติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออก ถ้าผิดผิดถูกถูกคลิปสวยไม่สวยยังไม่แคร์แต่กูทำให้ได้ก่อน ทำไปทำไปทำไปทีละอัน
คนเราไม่มีคำว่า perfect อย่าไปหาคำว่า perfect เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ต้อง perfect จิก็จะไม่มาไลฟ์จะไม่มาทำคลิปนะ ก่อนหน้านี้ที่ทำไมไม่ทำ เพราะคาดหวังว่าต้อง perfect อะถ้ารอ perfect ไม่ต้องทำไม่ได้ทำอะไร
เหมือนกัน
ไม่ต้องทำอะไร การเปลี่ยนแปลง นี่ทำเลยจ้าไม่ต้องคิดเยอะไม่รู้หรอกคนจะดูไม่ดูกูไม่สน <laughs> มันคือสิ่งที่กูต้องทำอยู่แล้วกูก็แค่ถ่ายคลิปเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเอง แล้วมึงอาจจะเป็นรายได้
ทำไปก่อน
หมดก็ได้ก็ไม่รู้ก็ทำไปก่อน
แล้วเดี๋ยวแบบว่าอะไร ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะค่อยๆมาทีละอย่างสองอย่างเองแต่ นุชยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะ ปีที่แล้วอย่างเงี้ย ถ้าเราจิตตกอะคือเมื่อก่อนจิตตกง่ายเพราะว่าคิดลบกับตัวเองบ่อยใช่ไหมแต่ว่าปีที่แล้วอะคือนุชฝึกจิตมาประมาณนึงแล้วว่าให้แบบให้กำลังใจตัวเองเสริมสร้างบวกแล้วก็ไม่มองทุกอย่างในแง่ลบเพราะว่ากฎแรงดึงดูดอย่างที่บอกคุณลบแค่5วิ10วินะหรือคุณมองแค่บอกว่าเนี่ยตัวเองไร้ค่านะคุณจะหาเรื่องไร้ค่าคุณจะหาเรื่อง dark down deep ลงไปอีกเยอะๆเรื่อยๆเพราะว่า กฎมันคือ5วินาทีถ้าคุณคิดลบกับตัวเองแค่นิดเดียวเรื่องเดียว มันจะยิ่งใหญ่มหาศาลแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันเป็นอย่างนั้น สภาพแวดล้อมเป็นอย่างนั้นเงินในกระเป๋าเราจะไปเป็นอย่างนั้นด้วย <laughs> ความสุขในตัวเราก็จะลงไปด้วยตามมา ดังนั้นพอนุชรู้กฎนี้อย่างแรกที่ต้องเอาออกคือลบหรือสิ่งที่ตัวเองคิด เพราะว่าเราคิดอะไรเราจะได้แบบนั้นเราคิดว่าเราไม่มีค่าคนที่เขามองเราเขาก็จะมองเราว่าไม่มีค่าจริงๆมันเริ่มจากตัวเราวันนั้นนุชแม่งไม่สวยเลย แล้วนุชคิดกับตัวเองใหม่ว่าวันนี้กูสวย ไม่สนแหละคนเขามองว่าฉันสวยไม่สวยไม่รู้แต่กูคิดว่ากูสวย และคิดว่าคนอื่นเขาจะมองว่านุชสวยหรือไม่สวยอ่ะถ้าเกิดนุชมีความมั่นใจมีความแบบอะไรเบอร์นั้นอ่ะ มันก็ต้องแบบมันเปลี่ยนได้จากตัวเราไงถ้าพอเรารู้เคล็ดลับแล้ว แบบเนี้ยเราค่อยๆ ดึงออกไปทีละอย่างสองอย่างที่เป็นลบในตัวเรา แล้วมาดูผลกันดิว่ามันจริงไหมมันจะค่อยๆเปลี่ยน จริงๆนุชเองนุชทำมาก่อนก็เลยอยากแบบเอามาแชร์ให้ทุกคนว่าลองทำดูมันจริงนะมันแบบมันได้กับตัวเองจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีที่แล้วอ่ะนุชตกงาน แล้ว วันก่อนไปเปิดดวงดูปรากฏว่าดวงตกมากนะปีที่แล้วแต่ไม่มันไม่สามารถทำอะไรนุชได้เลยเว้ยเพราะว่าใจนุชอะไม่ตก ตามดวงที่ตกแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ตก ถูกไหม
อืม
ดังนั้นน่ะพอนุชมาดูแม่งโอ้โหการที่เปลี่ยนที่ตั้งแต่ใจเราอะ ทำให้แบบว่าทุกอย่างอะรอบตัวมันเปลี่ยนได้จริงๆถึงแม้ว่าดวงกูจะตกจริงแต่ใจกูไม่ตกอะถามว่ามันจะฉุดนุชไม่ตกไปได้จริงไหมอะมันก็ตกไม่ได้ จริงๆอยู่ที่ว่าอยากที่จะเปลี่ยนให้ตัวเองมีความสุขไหมหรือยังอยากอยู่แบบเดิมๆแม้มีโค้ดดีแค่ไหนคำพูดดีแค่ไหนไม่สำคัญเท่าความคิดตัวเองที่ทำให้ตัวสุขหรือทุกข์ความคิดจะสร้างสุขหรือทำร้ายตัวเอง อยู่
ที่ตัวเราเอง
ที่ตัวเราเองใช่เลยค่ะพี่หนูดีช่วยสรุปให้นะ มันจริงนะคะลอง บอกอะไรได้แค่นี้แหละแต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่ คุณต้องไปลองทำเอง แล้วคุณจะรู้ว่ามันจริงอย่างที่เราพูดไหมถ้าไม่ทำสักทีมันก็จะไม่เห็นอะไรสักทีว่ามันจริง นุชปล่อยมันมานานจนนุชรู้สึกว่า นุชก็เจอบทเรียนกับตัวเองหนัก ไปเรื่อยๆค่อยๆหนักขึ้นจนตัวเองอ่ะทนตัวเองไม่ไหวเอง พอทนไม่ไหวเอง ฉันก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแล้วอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่หนักพอก็ได้ที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้ที่คุณอาร์ตเป็นอยู่หรือว่าใครเป็นอยู่ตอนนี้แล้วยังไม่รู้สึกว่าจะต้องลุกขึ้นมา อาจจะยังเบา <laughs> อยากจะเจอหนักแบบที่คุณจอยเขาแนะนำต้นไลฟ์เช่น ปล่อยตัวเองไปแบบเนี้ยจนตัวเองป่วยเสียตังค์หนักกว่าเดิมจ้ะ <laughs> เสียเงินหนักกว่าเดิมสุขภาพแย่ คราวนี้การที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรยากกว่าเดิมอีกเพราะว่า ตอนนี้ยังมีแรงทำดันไม่ทำแต่ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปจนวันหนึ่งมันแย่จนเกินแก้แต่ว่ามันไม่มีหรอกคำว่าเกินแก้ยากจนเกินแก้ไม่มีมีแต่คุณไม่แก้ มีแต่คุณไม่แก้ ต้องเอาเขาเรียกอะไรนะ ความเป็นจริงมาดูด้วยนะ ไม่ใช่อ้างไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีอะไรยากเกินแก้ ถ้าคุณยังไม่แก้มันจะยากขึ้นไปอีก ยากขึ้น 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 ยากจนแม่งขุดมาลำบากอ่ะ ขุดหลุมไปซะลึกแล้ว ฝังกลบไปแล้วด้วย ถ้าไม่คิดจะขุดมันขึ้นมาใหม่ ก็แก้ไม่ได้ เรื่องจริง ให้มันอยู่บนฐานพื้นฐานความเป็นจริงแล้วจะรู้ว่ามันจริง มันต้องสุดท้ายมันก็กลับมาอยู่ที่ ตัวเองเนี่ยแหละ mindset เริ่มต้นคิดยังไงทำอะไร
แต่คุณอาร์ตมา ก็เดินมาถูกทางแล้วนะ อย่างน้อยก็รู้ว่า
โชคดีนะ
เออ ยังแบบรู้ว่า
โชคดีมาเจอแบบว่าพอดีนะว่าแบบ มีคนเคยเป็นเหมือนคุณมาก่อน แล้วเขาทำอะไรยังไง ก็สุดท้ายก็อยู่ที่คุณอาร์ตเนี่ยแหละ
จะเลือกทำ
แต่ที่คุณอาร์ตพิมพ์มาหนูบอกได้เลยว่า หนูเคยคิดเหมือนกันหมดเนี่ยแหละ มันต้องเปลี่ยน เพราะความคิดมันมีปัญหา แต่ไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้ อยู่ที่จะเปลี่ยนไหม <laughs> อยู่ที่จะเปลี่ยนไหม <laughs> ถ้ายังไม่พออย่างทุกข์ไม่มากพอ ต้องทุกข์กว่านี้อีกถึงจะเปลี่ยนก็ต้องปล่อยไป
เปลี่ยนได้คุณอาร์ต จะเป็น
แต่นี่ทำได้มาแล้ว
เอ็ก ตัวยังเปลี่ยนเป็น introvert เลย
ใช่
ไม่ง่าย แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ทุกคน ไม่เปลี่ยนอ่ะ ง่ายกว่า เข้าใจ <laughs> แต่มันมีอะไรดีมัน
อืม อ่ะ อย่างที่บอกยกตัวอย่างง่ายๆนะที่เมื่อกี้เรื่องปริญญาเอกอะเอาจริงๆคนได้ปริญญาเอกอะ บางคนอะเงินเดือนยังไม่เท่าแบบ คนจบม.6 บางคนเลย เรื่องจริงไหมเรื่องจริงไหมที่หนูพูดอะ ลองคิดดูดีๆบางคนแม่งจบม.6 นะทำธุรกิจอะไรไม่รู้ ทำไมเขาถึง ไปได้ไกลกว่าคนแม่งจบปริญญาเอกได้อะ เออ แล้วเรามีอะไรที่ไม่เหมือนเขา ทำไมคนอยู่ในสลัมบางคนถึงรวย แบบอยู่ดีๆก็รวยได้ทั้งที่ไม่มีทางรวยเลยมันมีหลักฐาน มีคนที่เขาทำได้มาแล้วเขาไม่ได้วิเศษวิโสอะไรกว่าเรา เรามีทุกอย่างเหมือนเขาหมดมีแขนมีขามีมือมีปากมีเท้า แต่เราเลือกที่จะไม่ทำแบบที่เขาทำ เราปฏิเสธบางอย่างเช่นอย่างออกกำลังกายเงี้ยปฏิเสธตั้งแต่ยังไม่ทำ แล้วมันจะได้ผลเหมือนเขาได้ยังไง เลิกปฏิเสธก่อนแล้วหาสิ่งที่ตัวเอง ไม่ต้องอยากทำก็ได้แต่ต้องทำ บอกให้
ทำไปก่อน
ทำไมข้าวต้องกินทำไมข้าวต้องกินทุกวัน ทำไมถึงเวลาเที่ยงกินข้าวถึงเวลาเย็นกินข้าวถึงเวลาตื่นมาอาบน้ำถึงเวลาตื่นมาต้องแปรงฟัน ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนใจถึงเวลาตื่นมาต้องมาไลฟ์กับเจ๊ <laughs> ก็ต้องมาไลฟ์ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะนุชยังพออ้างกับตัวเองได้แม่งไม่มีคนนัดกูไม่เป็นไรวันนี้คนฟังคงไม่เยอะรอไปก่อน <laughs> ไม่ได้ฉันก็หาอะไรที่เจ๊มาไลฟ์ด้วยกันฉุดกันไปช่วยกัน อะไรก็ได้ ถึงเวลาคือต้องทำ 11 โมงต้องไลฟ์ หลังจาก 11 โมงต้องกินข้าวหลังจากนี้ต้องไปตัดคลิปก็ไปทำไม่ต้องมานั่งคิดจะดีไม่น่าจะแย่ไม่น่า
ก็ทำไป
ทำให้มันเคยชินก่อนแล้วค่อยๆมาปรับให้มันดีขึ้นเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ปัญหาคือพาตัวเองมาทำไม่ได้ แต่อย่างที่บอก ไม่ต้องสร้าง schedule มาเลยทำเลยติ๊กออกติ๊กออกเลย ไอ้ที่บอกนี่ก็บอกตัวเองด้วย <laughs> ตัวเองก็อยู่ในโหมดนั้นเหมือนกันต้องพยายามเหมือนกัน แต่บางทีมันก็ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ ถึงเวลาก็ต้องทำอ่ะให้มันเหมือนกินข้าวอาบน้ำทำผมเหมือนกัน เพราะคุณคิดว่ามันไม่สำคัญคุณก็ไม่ทำแต่ถ้าคุณคิดว่ามันต้องทำมันก็คือต้องทำ
ดีจะตาย
ดี ดีฉันอิจฉาเธอฉันอิจฉาพวกเธอนะมีงานทำอยู่นะเธอ
ทำงาน
ถ้าเธอไม่ทำเอามาแลกกัน <laughs> แลกกัน <laughs> กูอยากไปทำ
มองหาข้อดีที่ตัวเองมีให้เจอ แฟนเขาก็เห็นค่าในตัวเราเขาถึงอยู่กับเรา
นะคุณจอยนะ <laughs> เฮ้ยตัวต่อ
เดี๋ยวฉันก็หลุดอย่าเข้าเรื่อง
<laughs> นั่นแหละมันไม่มีใครหรอกสุดท้ายนะพอคุยไปคุยมาแงะไปแงะมาแต่ละคนนะคิดกันไปเอง <laughs> คิดไปเองบอกไปเองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถามว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า บางทีก็ไม่ใช่บางที มันปกติแหละ แต่ว่าให้มาดูว่า ไอ้ที่คิดไปเองเนี่ยถ้ายังบอกตัวเองว่าปกติอยู่แล้วไม่แก้ก็ต้องบอกใหม่ว่ามันไม่ปกติแล้ว เพราะกูอยากไปสำเร็จแล้วกูอยากไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว ดังนั้นก็ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง แปลกๆในตัวเราที่เราเคยทำมาจนเคยชิน ทำมาจนกลายเป็นนิสัยเป็นวินัยบางอย่างเช่นขี้เกียจจนเป็นวินัย <laughs> ไม่ได้วินัยมันไม่ใช่การขี้เกียจนะจ๊ะ
อันนี้มันคือพรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้ทุกคนจ้ะ
<laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่ของดีอ่ะอวย
พร เป็นผู้หญิงคิดบวกนะคิดบวกแม่งทุกเรื่องบวกแม่งเลย ไปสรุปหิวข้าวละ
นั่นแหละวันนี้ ดีใจกับตัวเองมากเลยนะคะที่ได้ทั้งไลฟ์ด้วยได้ทั้งออกกำลังกายได้วินัยด้วยเห็นไหมเราทำ3อย่างพร้อมกันได้ถ้าเราวางแผนมาดีพอแล้วเราต้องการจะทำมันจริงๆกูก็ทำได้เย้วรนุชเก่งมากเลย <laughs> ไม่รู้ใครชมไม่ชมกูไม่รู้กูชมกูก่อน
อะไรหยิบไปใช้ได้ให้หยิบไปใช้นะคะที่มันเกินโอเวอร์ไปก็วางไว้ไม่ต้องไปวางไว้ที่ไลฟ์นี่แหละฟังแล้วก็วางไว้ ท่านไหนหยิบไปแล้วใช้แล้วเป็นประโยชน์อันนี้ ขอบคุณที่มาฟังแล้วก็หยิบไปใช้
ก็โชคดีที่ได้มาฟังแล้วนะคะแต่แบบว่า
ไม่อยากให้
ค่อยๆฟังไปเดี๋ยวมันจะซึมซับไปเองนะแรกๆนุชก็ไม่ได้ทำได้นะคะแรกๆนุชเป็นแบบที่คุณเคยเป็นมาก่อนและไอ้มานั่งชมตัวเองแบบนี้ก็ ค่อยๆทำไปจนมันเคยชินนะ ไม่ได้ทำได้ตั้งแต่แรกไม่ได้อะไรตั้งแต่แรกแต่นุชเห็นแบบเนี้ยคนที่เขามีความสุข คนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาแบบ รักตัวเองแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อนเมื่อก่อนนี้เขาทำ นุชก็แค่ทำบ้าง แล้วมันไม่ได้เสียหายมันไม่ได้ เดือดร้อนใคร <laughs> อาจจะเดือดร้อนคนที่ฟังแล้วรู้สึกขัดหูบ้างอะไรบ้างก็เรื่องเขาไม่ชอบก็เปลี่ยนไป <laughs> ไม่ต้องฟัง <laughs> แต่กูขาดอยู่กูต้องเติม
เรียก
<laughs> กูเคยขาดเรื่องนี้มากูก็ต้องมาเติมเอาเอง <laughs> ประมาณนั้นฝากเพจคุณจอย
ถ้าอยากได้กำลังใจสุขภาพอะไรประมาณนี้แนวคิดดีๆหรือบางทีอาจจะแปลกไปบ้าง ก็ไปฟังที่เพจจอยนะคะสองสาวไปเมาส์กัน ทุก วันเว้นวันเนาะ อีกวันก็จะมาเป็นเพจโน้ตวันถัดไปก็จะเป็นเพจจอยก็พยายามจะเล่าเรื่องที่แบบว่าเอาไปปรับใช้ได้ในทุกคนเอาไปปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกำลังใจอะไรก็ตามนะคะก็ฝากเพจด้วยคุณจอยเจเลิฟนะคะแล้วก็ถ้าอยากออกกำลังกายโยคะนะออกเล่นๆขำๆนะแต่ให้เป็นวินัยได้ให้เป็นตัวอย่างกำลังใจได้ไป ติดตามเพจจะได้ติดตามโยคะช่อง YouTube คุณจอยเติม S นะคะไปตามดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็
ได้ค่ะพรุ่ง แล้วก็ของนุชช่องนี้คิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ แฟนเพจ Facebook ฝากด้วย แล้วก็ช่อง YouTube Nuchchu.R พยายามจะทำหลายๆเรื่องลงไปเท่าที่ทำได้นะคะ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ โยคะมีเป็นแบบ advance ถ้ายากนิดนึง แล้วก็ ค่อยๆค่อยๆปรับไป แล้วก็มีอาหารมีขนม นุชไม่เคยทำมาก่อนนะ นุชเพิ่งมาทำหลังจากตกงานแล้วก็ทำได้แล้วตอนนี้ ถ้าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้แต่แรกก็จะไม่ทำนะคะ แต่นุชไม่ได้บอกตัวเองแบบนั้น นุชบอกว่าทุกอย่างถ้านุชจะทำนุชทำได้ทั้งนั้น ทั้งที่ทำอาหารมาไม่เป็น แต่ตอนนี้ทำได้แล้ว ขนมทำได้แล้ว นะ เป็นตัวอย่างให้ทุกคนที่ คิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้
ยังมีข้อ
อย่าหาข้ออ้าง บอกไปก่อนว่าทำได้ เดี๋ยวหนทางมันจะทำให้คุณทำได้เองนะคะ ทุกคน ฝากด้วยจ้า
ติดตามที่ช่อง YouTube ได้โดย search Nuchchu .R หรือ Nuchchu รังสฤษวงศ์นะคะ แล้วกดคำว่าติดตาม กดกระดิ่งช่องบนสุดจะออกมาในรูปแบบติดตามและกระดิ่งสั่นได้ค่ะ Facebook Fanpage คิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ กดถูกใจกำลังติดตามเห็นโพสต์ก่อนค่ะ Facebook ส่วนตัว search Nuchchu รังสฤษวงศ์กดแบบเดียวกันเลยนะคะ TikTok และ Instagram search Nuchchu .R แล้วเจอกันค่ะ